Someday, someone, somehow, somewhere, some way.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการเผาถ่านพาแดก หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้ผมมีเมนูนำเสนอ ในเวลาที่โรคโควิดหรือโคโรนากำลังระบาดให้ทุกคนนั้น กักตัวอยู่ที่บ้าน ผมเลยภูมิใจนำเสนอเมนูนี้ครับ ไส้ตันครับยำไส้ตัน เห็นยูทูบเบอร์หลายช่องกินแล้วผมเลยแบบว่า อู้น่ากินอยากกินมั่ง วันนี้เลยทำมาเลยครับ เตรียมกับข้าวกับปลามาโซยกัน ก่อนที่จะกิน กดไลค์ กด Subscribe กดถูกใจ และกดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำคลิปต่อๆไป พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า เตรียมกับข้าวกับปลามากินกันเลยครับ นี่ครับยำไส้ตันไปเลยครับ ลุย นี่ไส้ อร่อยครับยำเอง แต่ปัญหาของไส้ตันคือถ้าคนกินไม่ได้นะครับ มันจะขมมีขม ขมนิดหน่อยครับ แต่ก็ อร่อยครับ ถ้าคนกินได้นี่กิน ถ้าใครกินไม่ได้ อย่าฝืนเปลี่ยนให้เป็นหมูเป็นอะไรก็ได้ครับ คอหมูย่างก็อร่อยครับ มาครับลุย สุดยอดสุดยอด อร่อยนะครับ อร่อยครับ นี่ครับ โคตรมันเลยไอ้สัตว์ มาลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อนะครับลุยต่อลุยต่อ เปลี่ยนบรรยากาศมากินหลังบันไดหลังบันได ครับ คุยเลยคุยกับน้ำยำเนี่ยน้ำยำ
I'm so long I'm so I'm so I'm so long I'm so I'm so I'm so long I'm so I'm so I'm so long.
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะ นี่เป็นไงเหงื่อเนี่ยโอ้โหโคตรเผ็ดเลย หมดแพ้ โอ้ยเผ็ดจริงๆพริกอะ10 เม็ด ไม่อยากจะคุย